ไปพูดคุยค่ะกับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญในด้านทองคำนะคะ ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ อยู่ในสายกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐธี
สวัสดีค่ะคุณโมไนยคุณธนวัน
ค่ะสัปดาห์นี้แนวโน้มทองคำมีโอกาสฟื้นตัวไหมคะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะราคาทองคำหลังจากปรับตัวลงมาแรงนะคะแล้วก็ปรับตัวต่อเนื่องกัน3วันทำการนะคะสัปดาห์นี้ราคาทองคำรายวันก็มีโอกาสขึ้นทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,577 แล้วก็ 1,588 เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็ที่ระดับ 24,050 บาทนะคะบริเวณนั้นแต่ว่าในระยะสัปดาห์นะคะก็ยังถือว่าภาพทองคำโดยรวมก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ดูแนวต้าน ในสัปดาห์ที่บริเวณประมาณ 1,590 เหรียญแล้วก็ 1,610 เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาทก็บริเวณ 24,250 บาทนะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำไปถึงแนวต้านบริเวณนั้นนะคะก็ยังไม่สามารถผ่านเบรกผ่านไปได้นะคะก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะคะแนวรับของสัปดาห์เราก็ให้ไว้ที่ระดับ 1,554 เหรียญแล้วก็ 1,540 เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาทบริเวณ 23,300 บาทนะคะแต่ถ้ามาดูกันในรายวันนะคะถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวบริเวณแนวรับนะคะ 1,570 แล้วก็ 1,558 เหรียญนะคะถ้าเป็นเงินบาท 23,600 บาทนะคะบริเวณนั้นก็ราคาทองคำถ้าย่อตัวลงมาก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound ได้สั้นๆในระยะรายวันนะคะแต่ว่าภาพโดยรวมก็ในระยะสัปดาห์ถือว่าปัจจัยสัญญาณลบของทองคำก็ยังมีอยู่มากนะคะหลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่หลังจากการประชุม FOMC ที่นักลงทุนทองคำติดตามรอนะคะแล้วก็ทางสหรัฐอเมริกาก็เป็นการต่อยุตัว Operation Twist นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการประกาศหรือว่ามีการใช้ตัว QE3 ออกมานะคะตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาแรงในสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่ในสัปดาห์นี้นะคะนักลงทุนทองคำก็ต้องติดตามการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปในวันพฤหัสและวันศุกร์นี้นะคะวันที่ 28-29 มิถุนายนนี้ว่าจะมีมาตรการอย่างไรนะคะแล้วก็จะสามารถมีนโยบายอะไรที่ทำให้ ประเทศทางยุโรปดีขึ้นไหมนะคะหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมามีการประชุมของทาง ผู้นำ3ประเทศนะคะก็ตรงนั้นก็มีการ อนุญาตให้ธนาคารพาณิชย์สามารถระดมทุนได้ง่ายขึ้นสำหรับฝากฝั่งทางยุโรปนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาในวันศุกร์บ้างนะคะแต่ว่าแนวโน้มโดยรวมนักลงทุนทองคำในช่วงนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะค่ะ
ครับแล้วด้วยความที่พฤหัสกับศุกร์นี้ประชุมสุดยอดผู้นำ EU เนี่ยผลที่ออกมาน่าจะมีมาตรการอะไรกระทบกับราคาทองบ้างไหมฮะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็ต้องติดตามดูว่าจะมีมาตรการการรวมตัวสำหรับ นโยบายการเงินการคลังหรือไม่นะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีความชัดเจนเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำทรงๆนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็ออกมาไม่ค่อยดีในทั่วโลกนะคะตรงนี้ก็นักลงทุนก็เริ่มมีความกังวลกับภาวะเงินฝืดนะคะหลังจากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำที่ทองคำถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นการที่เกิดภาวะเงินฝืดตรงนี้ก็เลยยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำอยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนนะคะโอกาสที่ราคาทองคำปรับตัวลงยังมีต่อแต่ว่าหลังจากที่ปรับตัวลงมาแรงในสัปดาห์ที่แล้วก็มีโอกาสที่จะ rebound ก่อนการประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปได้ค่ะ
ค่ะ มาจนถึงครึ่งปีแล้วดูแนวโน้มทองคำก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะคะ มุมมองของคลาสสิกโกตอนนี้มองทองคำในปีนี้ยังไงคะ
ค่ะสำหรับทองคำในปีนี้นะคะก็หลังจากที่ จบมาหลายเดือนแล้วนะคะราคาทองคำก็ปีนี้ก็ค่อนข้าง sideway อย่างที่บอกว่าปีนี้ราคาทองคำจะไม่ได้เคลื่อนไหวแบบปีที่แล้วนะคะก็ให้ดูเป็นกรอบ เป็นรอบๆไปนะคะอย่างตอนนี้นะคะก็ต้องดูสามารถเบรกผ่านที่ระดับ 1,630 ขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปดูที่แนวต้านถัดไป 1,680 เหรียญนะคะสามารถเบรกผ่าน 1,680 เหรียญถึงจะไปดูที่ระดับ 1,750 1,800 นะคะปีนี้อยากให้ดูเป็น step step นะคะแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ยังมองว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกามีมาตรการ QE 3 ออกมาโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปแรงก็ยังมีอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีมาตรการ QE 3 ก็มองที่ระดับ 1,800 เหรียญค่ะ
ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะมีการสอบถามมาทาง Twitter นะคะว่าราคาทองคำแท่งลงถึงเมื่อไหร่ถึงจะเข้าซื้อได้คะทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะเก็บค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำแท่งนะคะก็อยากจะให้ดูอย่างถ้าเป็นนักลงทุนราย ระยะกลางระยะยาวนะคะอาจจะดูที่บริเวณประมาณ 23,000 ต้นๆนะคะ 23,300 บาทบริเวณนั้นนะคะก็เป็นราคาที่อาจจะค่อยๆทยอยเข้ามาสะสมนะคะในระยะกลางนะคะแต่ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวก็ต้องดูต่อไปว่าราคาทองคำนะคะถ้าเกิดสามารถรับอยู่ที่บริเวณ 1,525 เหรียญ 1,530 เหรียญบริเวณนั้นก็ที่ระดับ 23,000 ต้นๆนะคะก็ยังเข้ามาทยอยสะสมบริเวณนั้นได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณนั้นลงไปโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงก็ยังมีแต่คาดว่าสัปดาห์นี้ก็น่าจะรับอยู่ที่บริเวณแนวรับตรงนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับระยะสั้นล่ะคะ
สำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะในรายวันก็ให้ดูแนวรับ 23,770 บาท แล้วก็ 23,600 บาทบริเวณนี้นะคะถ้าเกิดว่าสามารถย่อตัวลงมาบริเวณนี้ก็เล่นรอบสั้นๆก่อนได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณณัฐธีมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝากถามมาทาง Twitter นะคะทองคำสำหรับทองคำแท่งเนี่ยรอสักประมาณ 23,000 ถ้วนๆนะคะก็ทยอยรับได้ก็รอให้ลงกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าจะย่อตัวลงหรือเปล่านะคะ
อืม